มากินข้าวกันค่ะ อาหารการกินวันนี้ ฝีมือแอดมินเองค่ะ ทอดมันหัวปลี กินเหมือนพระธุดงค์ใช่ไหม นี่คือดอกของหัวปลีที่ปลีกล้วยเล็กๆ ปลีกล้วยเล็กๆมันไม่กรอบแล้วนะคะ
ไม่กรอบ
อันนี้คือหัวปลี
ไม่ผิดหวังหรอกอร่อย
แซ่บแซ่บพี่น้อง แกงป่า อันนี้ตำแตงของข่อย
อร่อย
กินเลยกินเลย
2 ปี
เบเบ้อย่ากัดยาย คนนี้กับปลาร้าของเธอ มันอเลอะอเลินน่าดูเลยนะ ปลาร้าใหญ่ ทอดมันหัวปลีค่ะ หัวเดียวส่วนนั่นคือ ผักดองและผักที่เหลือ ปลาร้า ตายานได้พี่น้อง แต่อันนี้มันเป็นดอกเท่านั้นเอง ทอดได้สักพักละ เหมือนกัน อร่อยกว่าทอดมันเนื้อปลาจริงๆอีกนะคะ ทอดมันหัวปลีนี่
ว่าจะกินอะไรดีอะลูก
มีปลาร้าอีกนะ นั่นน่ะที่เขาเห็นอยู่นั่นน่ะ นี่คือแกงป่า แกงป่าใส่เห็ดด้วยเอ้ยไม่ใช่ใส่อะไรนะดอกแค ป้าได้ไปแล้วหนึ่งดอก นี่คือดอกที่สอง ดอกแคป่า
จะให้ต้องการกินเนี่ยไม่มีเลย แกงดอกแค
มันต้องเข้ากันอยู่แล้วแหละ ส่วนนั่นคือ บักฮุ่งค่ะพี่น้องบักฮุ่งสุก
ผมเนาะ ผมอำลำ
ทอดมันหัวปี
ก็ส่ง
อร่อยมาก
มันส่งแล้วก็ไปเก็บมา เป็นขนาด มันกินส้มตำ
กินสดๆเลยมั้ง
อืม น้องพลอยกินอะไรอะลูก
ปลาร้า
อืม
ฉีกหน่อยก็ได้มั้งฝรั่ง กินเป็นตัวเลยเหรอโรคไตจะถามหานะคะ
ตัวละพัน
เบเบ้ก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะที่เก่าเวลาเดิม
อิ่มแล้วเหรอ
ไปเอาข้าวอีก
อร่อยจริง
อร่อยจริงอะไรจริงนะคะ ตำบักแตงนี่แก้เลี่ยนได้พี่น้อง ทอดหัวปี ทอดมันหัวปีมันก็จะเลี่ยนเลี่ยน นั่นก็คือแกงป่า แกงป่าบักแข้งแซ่บแซ่บ
ใช่
ดอกของหัวปีก็กินได้นะคะดึงไส้มันออกซะ
เขาก็เอาอันนี้แหละ อยู่รายการน่ะเข้าไปสับสับสับ แล้วก็ทำนี่อย่างนี้แหละ
เหนียวเออหรือเปล่า
แล้วเจอดอกไม้ยัง
เจอแล้วคน
เจอดอกเดียว
ดอกแคนะคะดอกแคป่า ป้าเขาไปเก็บทุกวันได้วันละห้า ละห้ามั่งวันละสี่มั่ง เอามาต้มมั่งแกงมั่ง
ไม่รู้ที่บ้านคุณย่ามีหรือเปล่า
ไม่มี บ้านใหม่ไม่มีที่บ้านมินบุรีมี
แต่เขาไม่ค่อยกินนะ
นั่นก็คือชะอมที่มันแก่มากแล้ว
อ๋อแก่เกิน
ก็ไม่ได้เหมือนกับปากไม่เดียว
ก็แห้วสิมาเอาที่หักมาให้
เหมือนกันแบบนี้
แต่มันก็หอม
ไม่มีฟันได้ไหม เข้มมาแล้ว
มีแต่ว่ามันไม่คมซะแล้ว มันสึกกร่อนไปตามอายุขัยการใช้งาน
มันไม่ถึงเวลาเลย
ใช่ไหม ยังไม่ถึงเวลาอีกแล้วอ่ะเอ๊หลงหรือเปล่าเนาะคนนี้นะ
ทำถูกก่อนเวลา
ก็จะไม่ให้ฉัน แต่งงานแต่งงานยังไม่ถึงเวลา
อ้าวนะคะ
ประมาณ3 ปี4 ปีนั่นแหละ
ป้าเขาขอเวลาก่อน
ป้าบอกอายุยังไม่ถึงนะคะก็เลยยังไม่แต่ง
สำหรับชายหนุ่มนะที่ว่าจองกันไว้ป้าบอกว่าให้รอต่อ รอต่อไป ป้าบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
ไม่ถึงเวลา
ป้าบอกอายุยังไม่ได้
ป้าจะแต่งงานตอนอายุ18
<laughs>
แต่งงานตอนอายุ18รอก่อนนะตอนนี้พ่อจะ16เอง ตอนนี้พ่อจะ16
มีปลาน้อยมา มีกุ้งมานะ
มันไม่อร่อยเท่าอันนี้หรอกนี่อร่อยกว่า เขาดอกแคไว้เหลือไว้ให้ฉันสักดอกสิ
ยังไม่เห็นเลยไปกินไปทีเดียว
ก็เธอกินก็นี่ไงที่เธอเอามาเนี่ยก็มีอีกดอกหนึ่งน่ะ นั่นน่ะเห็นไหม
นี่เหรอ
อยู่ในนั้นน่าจะเหลืออีก เมื่อเช้าเห็นได้ดอก6 ดอก
เก็บหมดเลยเพื่อนอ่ะ ส่งแต่รอยยิ้มมาให้ อยู่ในบ้านไม่ออกมา ถ้าอยู่ใกล้ๆก็เก็บตรงนั้นนะเนาะ หน้าบิ๊กซีเนาะอยู่ข้างบิ๊กซีอ่ะ
ไม่มีไม่ทันเขาแล้ว
อย่างเงี้ยนะ
แต่ก่อนนี่เห็นหล่นขาวเต็มเลยแต่ว่าตอนนี้ไปเช้าแค่ไหนก็ไม่เหลือ
อืม อืม
มีคนมาเก็บ มีคนเก็บเอาไปหมด ดอกแคป่า
ใครๆก็ถนอมสุขภาพทั้งนั้นแหละรักษาสุขภาพเนี่ยดอกแค
อยากจะชิมดูสักดอกว่างั้นนะ เคยกินแต่แกงส้มแกงส้มอร่อยมากนะคะดอกแคป่า
ต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยอร่อยมาก
ก็ขมหน่อยๆนะบอก
แต่ก่อนที่หมู่บ้านเรามันก็เยอะเนาะตรงหน้าหมู่บ้านก็มีตรงบ้านคนก็มีตรงสวนก็มี
อืม บ้านเราก็มีสมัยก่อนแต่เรามาใหม่ๆ
แต่ตอนนี้เขาตัดเหลือแต่ นิดเหลือแต่ที่สวน
มันสูงเลยแล้วมันถูกสายไฟ
เหลือแต่ที่สวนซึ่งตัดจนมันปุ้นหมดละ จะไม่มีกิ่ง มันก็เลยไม่ค่อยออกดอก
คนที่สวยอยู่หน้าบ้าน ไม่เก็บ เดี๋ยวก็เหี่ยวก็เอา
ทุกปีนะเห็นหมู่บ้านที่ถัดไปอ่ะที่นั่นอ่ะ
เนี่ยตรงนี้
ตกจนขาวเลยนะตกจนขาวน่าเสียดาย
ที่เราไปลงคะแนนน่ะเนาะ
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วมีคนมาเก็บ เช้ามาเขาก็มาเก็บ
เขาไม่ใช่อื่นไกลแล้วไรเดอร์เนี่ย
อืม
ไรเดอร์เขาไม่มีเวลาเก็บนะ
มันจะไม่มีเวลานั่งเฝ้า
นั่งรออยู่ มอเตอร์ไซค์ นั่งรออยู่
ตอนนี้เขาหวงหรือเปล่าไม่รู้ไม่เห็นค่อยอยู่แล้วนะ
อืม
เขาไม่ให้จอดแล้วมั้ง
พี่จอดรู้ อิ่ม อิ่มละ
เอ็มแล้วก็กินเล่นไปก่อน
มันก็อิ่มนี่อิ่มมะละกอ
ของป่า หนึ่ง นั่นก็ค่ะเอาละค่ะ
อืม
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ มะละกอหวานหวานนะคะเดี๋ยวจะไปขึ้นมาอีก